อย่าเป็นบุรุษคนสุดท้าย อย่าเป็นบุรุษคนสุดท้าย อานนท์ ก็กัลยาณวัตรอันเราตั้งไว้ในการนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อความสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อรู้พร้อม เพื่อนิพพาน อานนท์ กัลยาณวัตรนี้เป็นอย่างไรเล่า นี้คืออริยมรรคมีองค์8กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อานนท์ เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้น เราขอกล่าวกับเธอ โดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เธอทั้งหลาย อย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย อานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้ มีในยุคแห่งบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่า บุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย อานนท์ เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้น เราขอกล่าวย้ำกับเธอ โดยประการที่เธอทั้งหลาย จะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย